สวัสดีครับ วันนี้ผม Gun Gamer TH วันนี้จะมาเล่นเกม Five Nights at ทุย Golden Pass ภาคแรกนะครับ อ่า part สองนะครับนี่หวังว่าคืนนี้จะไม่จะไม่ยากนะครับ โอเค เริ่มกันเลย ที่จริงตอนแรกผมมาเล่นคืนสองนะครับ แต่คือด้วยการที่เอ่อโปรแกรมอัดมันดื้อๆเด๋อๆนิดหน่อยก็เลย ก็เลยเลิกอัดแล้วเดี๋ยวมาอัดใหม่ ซึ่งในคืนนี้จะมีตัวละครเพิ่มมาหนึ่งตัวนั่นคือ Foxy นะครับ มันจะอยู่ในม่าน ถ้าเกิดว่าเราเห็นออกมาให้เราส่องไฟไปที่มันเพื่อไล่มันกลับเข้าไป แบบนี้นะครับ เออตรงไหนวะ นี่ แบบนี้นะครับ แบบนี้ อืม ไอ้เหี้ยเอ้ย คลิปอื่นยังตัดไม่เสร็จแล้วกูอัดคลิปนี้ สมกับเป็นนักดองจริงเลยกัน เมื่อกี้กูไม่ได้คิดไปเองได้ไหมใช่ เมื่อกี้ว่ากูได้ยินเสียงช่องแอร์ กูว่ากูไม่ได้คิดไปเองนะ กูได้ยินจริงๆ สปริงแท็บยังไม่ออกมาทำไมมันเงียบจังวะ มีแค่เสียงแอมเบียนซ์ให้กูหลอนหูเล่น เออ โอเคมันออกมา น่าอยู่ข้างหน้า โต๊ะกินข้าว นี่ไง กูสังเกตนะ ว่าถึงยามันไม่เปิดไอ้นี่วะ พัดลม มึงอยู่ตั้ง หลายชั่วโมงทำไมถึงมึงไม่เปิดวะ กูก็ไม่เข้าใจ นั่นไง เห็นเมื่อกี้เมื่อกี้ใช่ไหม ฟ็อกซี่ครับ เห็นหน้ามันไหม นั่นแหละ วิธีไล่ เกือบไอ้สัตว์ เกือบ ย้ำอีกทีเผื่อไม่ไป อุ้ย double โอ้ ตีห้าพวกมึงขยันกันเลยนะ ตีห้า หกโมงเช้า พีซ พีซ โอ้ no โอ้ ไม่ ขอจบ part ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ บาย